สิเหนียวบ่ <laughs> เบิ่งพี่น้อง มันสิเหนียวบ่ น้ำจิ้ม สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาจ้า กินไส้ย่าง ไส้ย่างพี่น้อง เบิ่ง สิเหนียวบ่ <laughs> เบิ่งพี่น้อง มันสิเหนียวบ่ <laughs> บ่ น้ำจิ้ม เอาไป ใช่ <laughs> บอกเลย เผ็ดมาก <laughs> น้ำจิ้มละ เป็นไง แบบไม่ขาด <laughs> หยาบ ไก่หยาบ หายใจไม่ทัน <laughs> อ๋อ ตัวนี้พอ มา มา พี่น้องมา เผ็ด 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 ทำหน้า บอกเลย เผ็ดมาก ไส้ก็จะหยาบหน่อยๆ หนึ่งพี่น้อง นี่ ว่า เอาไปพักว่า อิ่มเนาะ นะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้สาวในตอบคอมเมนต์บ่ค่อยได้จ้าพี่น้อง อ่ะ กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า